รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เมื่อ 2,600 ปีก่อนนั้น มีผู้ตั้งคำถามมากมาย เช่น การตรัสรู้คืออะไร และทำอย่างไรจึงตรัสรู้ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้ว่า ธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งความตรัสรู้ คือเกื้อกูลแก่การตรัสรู้ เกื้อหนุนแก่อริยมรรค มี 37 ประการ เรียกว่า โพธิปักขิยธรรม การปฏิบัติพุทธศาสนาต้องปฏิบัติให้ถึงจิต จึงจะประสบผลและก้าวหน้าไปสู่ความสิ้นทุกข์ได้โดยลำดับ การปฏิบัติให้ถึงจิตนั้นก็ต้องตั้งต้นตั้งแต่ขั้นฐาน ขั้นศีล สืบถึงขั้นสมาธิ ขั้นปัญญา อันรวมความว่าให้เข้าทางแห่งอริยมรรคที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ หรือว่าเข้าทางบารมีทั้ง10ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญ การปฏิบัติเข้าทางบารมีนั้นก็ตั้งต้นแต่ทาน การให้ การบริจาค ต้องปฏิบัติให้ถึงจิต คือให้จิตสละ โลภะ มัจฉริยะ ให้จิตบริสุทธิ์ แม้จะให้น้อยก็ตาม เมื่อจิตบริสุทธิ์ก็ชื่อว่ามาก ให้มาก ถ้าจิตไม่บริสุทธิ์ก็ชื่อว่าน้อย จิตที่บริสุทธิ์นั้นก็หมายถึงไม่ใช่ให้เพื่อเพิ่มโลภะ แต่ว่าให้เพื่อที่จะชำระโลภะ ความโลภอยากได้ มัจฉริยะ ความหวงแหนตระหนี่เหนียวแน่น เป็นการสละจิต คือสละทางจิต ให้จิตบริสุทธิ์ดังกล่าว เมื่อเป็นดังนี้ก็ชื่อว่าจิตประณีต จะให้เพียงนิดหน่อย เมื่อจิตประณีต วัตถุที่ให้นั้นก็ประณีต จึงได้ผลมาก และผลมากที่ได้นั้นก็หมายถึงผลทางจิตใจ คือความบริสุทธิ์นั่นเอง พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงอริยมรรคทางมีองค์8เป็นหลักแห่งการปฏิบัติในพุทธศาสนา สรุปเข้ามาก็เป็นศีล เป็นสมาธิ เป็นปัญญา ศีล สมาธิ ปัญญาทั้งสามนี้ก็ตั้งขึ้นในจิตทั้งนั้น ต้องให้จิตเป็นศีล จิตเป็นสมาธิ จิตเป็นปัญญา จิตเป็นศีลนั้นก็คือว่าจิตเป็นปกติเรียบร้อยดีงามประกอบด้วยความสงบกายสงบวาจาสงบใจจากบรรดากิเลสอย่างหยาบอันจะเป็นเครื่องดึงจิตให้ก่อเจตนาก่อกรรมที่เป็นบาปอกุศลทุจริตทั้งหลาย จิตเป็นสมาธินั้นก็คือจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในทางที่ชอบเป็นจิตสงบจากนิวรณ์ คือกิเลสที่บังเกิดขึ้นในใจ ทำจิตใจให้ชอบให้ชังให้หลงไปต่างๆในอารมณ์ต่างๆที่บังเกิดขึ้นจึงตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ของสมาธิ ถอนจิตออกจากอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของกิเลสเหล่านั้นจึงเป็นการตั้งจิตไว้ในทางที่ชอบและเป็นจิตที่สงบเป็นจิตที่สว่างเป็นจิตที่โปร่งและเป็นเหตุผลที่เป็นจริง มองเห็นความจริงของสิ่งทั้งหลายจึงส่งขึ้นไปสู่จิตที่เป็นปัญญาจึงเป็นจิตรู้จิตเห็น เมื่อกล่าวโดยสรุปในทางธรรมปฏิบัติก็เป็นจิตที่รู้ที่เห็นบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ตามความเป็นจริงเป็นจิตที่รู้ที่เห็นในทุกข์ในสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ในนิโรธความดับทุกข์ในมรรคทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ซึ่งเป็นอริยมรรคที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้เมื่อนำตนเข้าสู่ศีลสมาธิปัญญา ให้จิตเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาดังกล่าวก็ชื่อว่าเดินเข้าไปในทางของอริยมรรคของพระพุทธเจ้ามิใช่ดำเนินไปในทางของมาร ถ้าเดินออกนอกทางอริยมรรคก็ย่อมชื่อว่าดำเนินไปในทางของมารก็คือกิเลสมาร อันได้แก่เดินทางไปในทางของตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากหรือว่าในทางของราคะของโลภะความโลภอยากได้ในทางของโทสะความโกรธแค้นขัดเคืองในทางของโมหะความหลง เมื่อเดินทางไปในทางของมารดังกล่าวนี้จิตก็จะเป็นตัณหาจิตก็จะเป็นราคะหรือโลภะ จิตก็จะเป็นโทสะ จิตก็จะเป็นโมหะ ดังนี้เป็นอันว่าเดินไปในทางของมาร เพราะว่าจิตนี้เป็นธรรมชาติที่อ่อนอันหมายถึงน้อมไปได้ง่ายทั้งในทางดีทั้งในทางชั่วเป็นธรรมชาติที่ควรแก่การงานก็ได้ทั้งสองทางเช่นเดียวกัน แต่ว่าธรรมชาติของจิตที่แท้จริงนั้นเป็นธรรมชาติที่เป็นธาตุรู้และเป็นธรรมชาติที่เป็นประภัสสรคือผุดผ่องดังจะพึงเห็นได้เมื่อปฏิบัติให้จิตเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาจะปรากฏความผุดผ่องของจิตคือเดินในทางอริยมรรค และจิตก็ควรแก่การงานอันหมายความว่าปฏิบัติได้เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป ปฏิบัติได้ไม่ยาก ปฏิบัติได้ง่าย แต่ถ้าหากว่าจิตดำเนินไปในทางของมาร จิตก็จะเศร้าหมอง ไม่ผุดผ่อง แม้ว่าจะได้ผลเป็นความพอใจจากผลต่างๆ จากอารมณ์ที่น่ารักใคร่ปรารถนา พอใจต่างๆ เป็นนันทิ คือความเพลิดเพลิน เป็นความติดใจยินดี อันทำให้รู้สึกว่า เป็นสุข เป็นความสำราญ เป็นความชื่นบานสนุกสนาน แต่ว่าอันที่จริงนั้น ความเพลิดเพลินยินดีพอใจ ซึ่งตั้งอยู่บนความผุดผ่องอันเป็นธรรมชาติของจิต จึงจะรู้ได้ว่า อันความสุขที่ตั้งอยู่บนความผุดผ่อง อันเป็นธรรมชาติของจิตนั้น แตกต่างจากความสุขที่ตั้งอยู่บนความเศร้าหมอง และจะมองเห็นว่าความเศร้าหมองนั่นเอง เป็นเครื่องทำให้เกิดความหลงเข้าใจผิด
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายขณะนี้อาตมาภาพก็ยังอยู่ในช่วงการปฏิบัติศาสนกิจ จากการได้เข้าร่วมโครงการธรรมสัญจรของกระทรวงการต่างประเทศ วันนี้อาตมาภาพอยู่ที่กรุงออสโลเป็นเมืองหลวงของ ประเทศ นอร์เวย์วันนี้ได้มา ร่วมพิธี ทำบุญที่ ทำเนียบแล้วก็ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงออสโล เป็นที่เรียบร้อยนะหลังจากทำบุญเสร็จแล้วก็ได้มีโอกาสมา ผลิตรายการธรรมะมานั่งสนทนาธรรมณ สวนแห่งนี้เพราะนั้นวันนี้ก็ต้องขอกราบ นมัสการพระเดชพระคุณพระครูปลัดมงคลวัฒน์นะครับท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดธรรมมงคล อดีตผู้อำนวยการสถาบันพลังจิตตานุภาพ ซึ่งเป็นสถาบันที่ผลิตครูสมาธิเปิดสาขาทั่วประเทศกว่า200สาขาวันนี้ หัวข้อสนทนาธรรมเป็นเรื่องของธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานครับอาจารย์พระครูครับแปลว่าอะไรครับถามคำความหมายก่อนครับ
ครับผม ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน
ครับผม
แปลว่าเรามารู้ตามความเป็นจริงของธรรมะต่างๆ
ครับ
ธรรมะต่างๆหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรก็ตามจะเป็นต้นไม้จะเป็นแสงแดดจะเป็นความหนาวจะเป็นความสุขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมา
ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดา คำว่าธรรมดาในที่นี้
มันมีเพลงเพลงหนึ่งที่อาจารย์พระครูแต่งเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาชีวิตของเรา
ครับ
อันนั้น
มีสุขมีทุกข์เป็นธรรมดา หมายความว่าถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่
ครับ
จะต้องรู้สึกว่าร้อนเป็นอย่างไรหนาวเป็นอย่างไรทุกข์เป็นอย่างไรสุขเป็นอย่างไร
เป็นธรรมดา
มัน เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อมีความสุขมันก็ต้องมีความทุกข์เมื่อมีความทุกข์ก็ต้องมีความสุขเมื่อมีความหนาวก็ต้องมีความร้อน
เป็น ครับ ครับ
ไม่มีอะไรที่จะคงอยู่เสมอจนตราบเท่า พระนิพพาน เพราะฉะนั้นการที่เรารู้อย่างนี้
ครับ
เราจะเข้าใจว่าอ๋อทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นเรื่องธรรมดาทั้งนั้น
ชีวิตของเรามีทุกข์มีสุขเป็นธรรมดาผมชอบคำนี้มากอันนี้อยู่ในอัลบั้มอะไรครับ
นี่ ครับ อันนี้เป็นเรื่องของธรรมะที่เขาเขียนเป็นภาษาร้อยกลองเป็นร้อยแก้ว
ถนนชีวิตไหมฮะ ฮะ ครับ
ต้องการอยากจะสื่อว่าชีวิตมันมีความสุขและมีความทุกข์
อยู่ในซีดีธรรมะชุดถนนชีวิตหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ลักษณะนั้น
ถ้าท่านผู้ชมเกิดรับชมรายการเราอยากจะฟังซีดีชุดนี้ที่อาจารย์พระครูแต่งที่อาจารย์พระครูทำทำนองขับร้องนี่จะติดต่อได้ไงครับ
ก็ตอนนี้เขาระงับไปแล้วเนื่องจากว่าการสื่อธรรมะมันยังไม่ทันสมัยเท่าที่ควร
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
เขาก็เลยให้พัฒนามาเป็นการสวดมนต์
อ๋อครับ
การนั่งสมาธิการเดินจงกรม
อ๋อครับ
เพื่อให้จิตสงบมากกว่า
ครับ
บางครั้งเนี่ยเสียงดนตรีจะทำให้คนเราเพลิน
อ๋อ
พอเพลินแล้วก็ห่างเหินธรรมะ
ครับ
พอห่างเหินธรรมะก็ไม่ไปวัด
อื
แต่ความจริงแล้วธรรมะไม่ใช่อยู่ในวัด
ม ครับ
อยู่ทุกที่
ที่นี่มีธรรมะไหมครับอาจารย์พระครูที่สวนแห่งนี้
มีสิ ก็มีดินมีน้ำมีลมมีไฟ
ครับ ครับ
มันคือธรรมะเพราะมันคือธรรมชาติคือธรรมะ
อืม
นี่คำว่าธรรมะในที่นี้คือบางครั้งดินก็เป็นดินแข็งบางครั้งก็เป็นดินเหนียวบางครั้งก็เป็นดินแห้งบางครั้งก็เป็นดินเปียกดินแฉะอย่างเงี้ยนี่คือธรรมะมันจะมีการแปรปรวนอย่างเงี้ยเวลาหนาวมันก็ไม่มีแสงแดดแต่เวลามีแสงแดดความหนาวก็จางหายไปแต่ถ้าบางครั้งแดดก็ไม่มีพลังงานมากหมายความว่าความร้อนไม่มากมันก็ยังหนาวอยู่ดี
ครับ ครับ อืมดินอ่อน ครับ อืม ครับตอนนี้หนาว
แต่ ครับตอนนี้หนาวเพราะฉะนั้น
ครับ
ธรรมะคือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาจะเป็นความสุขก็ตามเป็นความทุกข์ก็ตามหรือว่าเป็นความร้อนก็ตามหรือว่าเป็นความหนาวก็ตามเมื่อเราสัมผัสแล้วต้องเข้าใจว่านี่คือธรรมดาอย่าไปเก็บมาปรุงแต่งให้มากนักอย่าไปคิดว่ามันต้องเป็นเฉพาะเราคนเดียวในโลกนี้เรามีความสุขคนเดียวเรามีความทุกข์คนเดียวอันนี้มันการคิดผิดเพราะคนทุกคนก็มีเนื้อมีหนังอย่างเงี้ยมีดินมีน้ำมีลมมีไฟ
อืม อืม ครับ
เมื่อมันประกอบอย่างนี้ใครเล่าจะไม่มีความสุขใครเล่าจะไม่มีความทุกข์ใครเล่าจะไม่มีความโมโหใครเล่าจะไม่มีความชัง
อืม
มันมีด้วยกันทั้งนั้นเมื่อมีด้วยกันทั้งนั้นเราจะเอาอะไรที่มันเป็นธรรมะมาชโลมจิตให้มันผ่องใสมากขึ้นก็ต้องเอาสติมาเป็นตัวกำหนด
ครับ
รู้ว่าอะไร
ครับ
รู้ว่าธรรมะนี่มีเกิดขึ้น
อืม
มีดำรงอยู่แล้วก็มีจางหายไปมันเป็นอย่างนี้
ครับ
เมื่อเป็นอย่างนี้เราทำไมไปทุกข์กับมันเล่า
อืม
เมื่อเป็นอย่างนี้เราทำไมไปเศร้ากับมันเล่าบางคนเศร้าถึงขนาดอยู่ไม่ได้กระวนกระวายเหลือเกินอยากจะไปโดดเหวตายอยากจะไปฆ่าตัวตายอันนี้มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ บอกว่าไม่เข้าใจธรรมะ
ครับ
ถ้าเข้าใจธรรมะโอ้ คนทุกคนก็เจอเหมือนเราเพราะเขาก็มีความรู้สึกเราก็มีความรู้สึก
อืม ครับ
นี่คือธรรมะธรรมะจะเป็นเครื่องบ่งบอกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราต้องคิดอย่างนี้บ่อยๆ
อืม
ถ้าไม่คิดบ่อยๆนะ คุณก็จะเข้าใจว่ามันเป็นเฉพาะตัวเราคนเดียว
ครับ
ทุกคนเราตัวเดียวคนเดียวสุขก็สุขแต่เฉพาะตัวเราคนเดียวอันนั้นคิดผิดครับเพราะว่าคนทุกคนก็มีใจเหมือนคุณ
อืม
คุณก็มีใจฉันก็มีใจเมื่อมีใจธรรมะก็เกิดขึ้นกับบุคคลเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเรามาอยู่ที่เมืองออสโลเนี่ย
ครับ ครับ
คนทุกคนก็แต่งตัวใส่เสื้อผ้าหนาๆบ่งบอกว่าเขาหนาวเขาต้องหาเสื้อผ้ามาปกป้องร่างกายของเขาต้องการอะไรความอบอุ่นให้เกิดขึ้นนี่คือสู้กับธรรมชาติแม้เขาสู้แล้วบางคนก็สู้ไม่ไหวบางคนก็สู้ไหว
อืม ครับ
แต่ต้องเข้าใจว่าธรรมะคือธรรมชาติ
อืมครับ
ชาติแปลว่าอะไรแปลว่าการเกิดขึ้น
ครับ
ธรรมะคืออะไรคือสิ่งต่างๆหมายความว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น จะเป็นดินฟ้าอากาศ ในร่างกายของเราเนี่ยมีดินไหม
มีครับ
มีลมไหม
มีครับ
มีไฟไหม
มีครับ
นี่แหละน้ำก็มีนี่คือธรรมชาติ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าใครจะเป็นหนุ่มตลอดไปเล่า
ไม่มี
ใครจะเป็นสาวตลอดไปเล่าใครจะเป็นเด็กตลอดไปเล่า
ครับ อืมอย่างอาจารย์พระครูนี่ก็ไม่หนุ่มตลอดครับ
ใช่
ตอนนี้เริ่มมีเหี่ยวบ้างแล้ว
อันนี้คือธรรมชาติของคน
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรา
เหี่ยวงี้มานานหรือยังครับ
ไม่นานเท่าไหร่เพิ่ง 2-3 ปีนี่เองครับ
อ๋อทำไมถึงเหี่ยวหนักครับช่วงหลังนี้
เนี่ย ก็เพราะว่าสภาพอากาศ
ครับ
มันทำให้เราต้องเหี่ยวไอ้ที่เหี่ยวเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของมัน
โอ้โฮครับ ครับ
เราไม่สามารถจะบังคับให้มันไม่เหี่ยวได้
ครับ
มันจะต้องเป็นไปตามกาลเวลาของมัน
อ๋อ
นี่คือธรรมชาติและเราทุกข์ไหมเราก็ไม่ทุกข์
ครับ ทุกข์ไหมครับที่หน้าเหี่ยวนี่อ๋อ
ไม่ทุกข์ครับไม่ทุกข์ครับเพราะว่ารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้
มีคนทักเยอะไหมครับ
เยอะมากเลยครับเขาบอกว่า
อ๋อ โอ้โฮครับ
สักวันหนึ่งคุณก็จะเป็นอย่างฉันนี่แหละ
<laughs> ครับ
<laughs> วันนี้ฉันก็เป็นอย่างคุณเพราะคุณก็มีดินมีน้ำมีลมมีไฟไม่ต่างกับฉัน
ครับ อืม ครับ
แล้วทำไมฉันจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปคุณก็ต้องเป็นบ้าง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคุณดูฉันเป็นตัวอย่างสักวันหนึ่งคุณจะต้องเป็นอย่างฉันแต่ถ้าเป็นอย่างฉันคุณทำใจได้ไหมล่ะถ้าทำใจไม่ได้แสดงว่าคุณไม่รู้ธรรมะ
อืม อืม ขาดธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน
ใช่คุณ ต้องเอาสติไปตั้งอยู่ที่ธรรมทั้งหลาย
ครับ
ว่ามีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องธรรมดา
เหี่ยวได้
เหี่ยวได้
ย่นได้
ถูกต้อง
ตึงได้
ตึงได้แต่ในสมัยปัจจุบันนี้คนเราต้องการฝืนธรรมชาติ
ครับ ไปผ่ากันเยอะนะครับ
ถูกต้องไปสัญญกรรมใหม่
ผมเห็นไปผ่ากราม
ว่า
ทำจมูกอะไรเนี่ยเห็นแต่น้องบีเขาก็ไม่ทำนะครับ
ก็เขารู้
ครับเห็น
เพราะว่าได้ฟังรายการธรรมะเป็นประจำ
ตอนแรกก็ว่าจะไปทำดั้งครับ
ครับ
ครับไป
แล้วเสียเงินเสียทองเมื่อเสียก็ไปสักพักประมาณสัก
ครับ
ปี2 ปีมันก็ย่นอีกแล้ว
แมบอีก ครับ
อันนี้มันคุ้มไหมล่ะ
ครับ
เราหาเงินมาเพื่อมาสร้างไอ้จมูกให้มันโด่งๆเท่านี้เหรอ
ครับ
<laughs> มันก็เสียโอกาสเสียเวลาแล้วในที่สุดมันก็จะถ้าทำไม่ดีมันจะเน่าด้วยนะจ้มูกเน่าเนี่ยโอ้โหยุ่งแล้ว
เสียโอกาส โอ หนักกว่าเก่าอีก
ใช่นี่
เพราะนั้นไม่คุ้ม
ครับเราฝืนธรรมชาติบางอย่างฝืนพอประมาณ
ครับ
อย่าไปฝืนมากเกินไปถ้าฝืนมากเกินไปพอไม่ได้ดังใจทุกข์ไหมครับ
ครับ ทุกข์ครับ
ทุกข์ถ้าไปสัญญกรรมมาแล้วเนี่ยบางคนตามเหลือกเงี้ยมันหลับก็หลับไม่ลงตาค้าง
<chuckles>
เพราะมันตึงเกินไป
เป็นยังไงครับตาเป็นไงครับ
ตามันเหลือกก็มันนอน
<laughs>
มันหลับไม่ลง หลังนี้มันฝืนธรรมชาติมากันไป
บางคนเขาก็ไปทำ2ชั้น
นั่นแหละ
บางคน3ชั้นนะครับครับ
ครับ นี่คือฝืนธรรมชาติมากเกินไป
ครับตาเหลือกเลย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามารู้ธรรมชาติ
อืม
คำว่าธรรมชาติชาติคือการเกิดขึ้นธรรมะคือสิ่งต่างๆ
ครับ ครับ
หมายความว่าการเกิดขึ้นของสิ่งต่างๆอย่างเช่นเราไปผ่าศัลยกรรมก็เป็นการเกิดขึ้นของสิ่งต่างๆเราต้องการอยากให้สิ่งเหล่านี้อยู่ทนไหมต้องการให้ทนแต่ความเป็นจริงมันทนขนาดไหนอ่ะอย่างมากไม่เกิน10
อืม
ปีเราก็ต้องไปดึงไหม
อืม
ไอ้อย่างนี้คือไม่เข้าใจธรรมะ
ไม่เข้าใจหลงทาง
แล้ว ทำให้ใจทุกข์เปล่าๆ
อืม
ในที่สุดเราก็ต้องสลายร่างนี้ไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟธรรมดา
ครับ อืม
แล้วทำไมไม่เอาธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเอาสติมาตั้งอยู่ที่ธรรมชาติของการเกิดขึ้นของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้
ครับ
จะเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟหรือ จะเป็นสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วให้เข้าใจว่านี่มันก็คงจะเปลี่ยนไปสักวันหนึ่งไม่เปลี่ยนไปตอนนี้อย่างเช่นดวงอาทิตย์ใช่ไหม
อืม ครับ
มันยังมีเมฆมาบังเลย
อา
พอมีเมฆมาบังมันก็คลึ้ม
ครับ
สักพักก็จางหายไปก็สว่างสว่างอีก
อืม
พอสักพักก็เมฆมาบังอีกมันก็จะเป็นสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นความสุขความทุกข์ก็ตามที่มันเกิด
คู่กัน
ขึ้นในใจของเราเนี่ยให้คิดว่านั่นคือธรรมดา
เป็นธรรมดา
เป็นธรรมดา
ชีวิตของเรามีสุขมีทุกข์เป็นธรรมดา
ครับ
อย่างนี้วันที่เรามีความสุขมากๆเราควรจะใช้ธรรมะ วางใจยังไงครับงั้น
ก็คือไอ้ความสุขที่มันมีอยู่นี่มันมากพอหรือยัง
นะอย่างตอนนี้ผมมีความสุขมากเลยนั่งคุยกับอาจารย์พระครู
ครับ
อากาศดี หนาวหน่อยๆได้รับฟังธรรมะบรรยากาศก็ดี มีความสุขมากครับไม่อยากไปไหนเลย
ก็ให้เข้าใจว่ามีความสุขตัวนี้มันก็ดีแล้วแต่ว่าความสุขของคุณมันก็จะจางหายไปนะ
ครับ อืม
ถ้าจางหายไปก็อย่าไปเศร้าใจกับมัน
ครับ
นั่นคือเรื่องธรรมดาเพราะมันเป็นธรรมะหรือว่าธรรมชาติต้องเข้าใจว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน
อืม ครับ
ให้ตามรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในขณะนั้น
ครับ
ว่ามันเกิดขึ้นแม้จะอยู่ด้วยกันอย่าง2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเนี่ย สักพักหนึ่งเราก็จะย้ายไปที่อื่น เราจะมาติดสถานที่ไม่ได้เมื่อเรามาเกิดในโลกนี้เราต้องการเฉพาะความเป็นมนุษย์เท่านั้นหรือในความเป็นมนุษย์เนี่ยพระพุทธเจ้ายังบอกว่าสามารถพัฒนาจากมนุษย์ธรรมดาให้เป็นอริยบุคคล
ครับ อ๋อ
จากอริยบุคคลเป็นโสตุพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกมันยังพัฒนาได้
ครับ
และความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราได้เนี่ยเพียงพอแล้วหรือ
อืม
ถ้าไม่เพียงพอเราก็บอกว่าทางที่มากกว่านี้ยังมี
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ศึกษาธรรมะให้มากเรียกว่า ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเอาสติไปตามรู้ความเป็นจริงของธรรมะต่างๆครับ
ธรรมะคือความเป็นจริงเอาสติรู้ความเป็นจริงในขณะนั้นที่เกิดขึ้น
ให้มันกระจ่างแจ้งชัดว่าอย่างเช่นความสุขมันสุขขนาดไหน
ครับ ตอนนี้มีความสุขมาก
ความทุกข์มันทุกข์ขนาดไหนมากมากขนาดไหน
ครับ
ถ้ามากมันมีการเปลี่ยนแปลงไหม มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างหนาวเนี่ย
ครับ อืม
หนาวมากๆเรายังหาเสื้อผ้ามาปกคลุมร่างกายของเราความรู้สึกอบอุ่นเกิดขึ้นนี่ก็แสดงว่าไอ้ความหนาวเนี่ยมันก็ไม่จีรัง
ครับ
เพราะฉะนั้นความสุขที่เกิดขึ้นในจิตความทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตมันเป็นเรื่องธรรมดาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคนทุกคนอย่าเข้าใจว่าตัวเองต้องเป็นคนทุกข์คนเดียวอย่าเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนสุขคนเดียวบางครั้งก็มีความสุขบางครั้งก็มีความทุกข์บางครั้งก็มีความเครียดบางครั้งก็มีความหงุดหงิดนี่แหละคือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานตามรู้ตามความเป็นจริงและอย่าไปเก็บมันไว้ในใจเรื่องเหล่านี้ให้เข้าใจมันมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็สลายไปเป็นเรื่องธรรมดานี่คือรู้ธรรมะเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม ครับ อืม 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 เข้าใจครับสรุปก็คือให้เข้าใจความรู้สึกที่เกิดขึ้น
ครับ
ในโลกใบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์สมหวังไม่สมหวังอยากได้และไม่ได้ไม่ได้และได้
อือฮึ ครับ อือฮึ
โชคดีโชคร้ายอะไรเนี่ยที่เราคุยกันภาษาง่ายเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะครับ
ครับ มันเป็นธรรมชาติ ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะต้อง สมหวังตลอด
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะต้องผิดหวังตลอด
ครับ
วันที่เราผิดหวังเดี๋ยวเราก็มีโอกาสสมหวัง
ครับ
วันที่เราสมหวังเดี๋ยวเราก็มีโอกาสผิดหวังอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอย่าไปยึดติดกับสิ่งนั้นว่ามันจะต้องเป็น
ใช่ อือฮึ
100% ใช่ไหมครับต้องเป็นดั่งใจเราทุกอย่างใช่ไหมอะไรที่คิดว่าจะเป็นดั่งใจเราทุกอย่างแล้วมันไม่เป็น
ครับ อือฮึ แล้วเรามาเป็นทุกข์
เราก็เป็นทุกข์นะครับ
อันนี้ก็ไม่ถูกต้องเพราะเราไม่รู้ว่าธรรมะคือธรรมชาติ
ครับ อืม
ธรรมชาติชาติคือการเกิดธรรมะคือสิ่งต่างๆคือการเกิดขึ้นของสิ่งต่างๆ เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็มาเรียนรู้มันมันคืออะไร
ครับ
ก็คือความสุขความทุกข์นี่เองก็คือการเปลี่ยนแปลงนี่เอง
ครับก็คือการเปลี่ยนแปลงของความสุขความทุกข์นั่นแหละฮะเข้าใจความสุขความทุกข์ว่าเกิดขึ้นเป็นธรรมดาดับลงเป็นธรรมดา
ถ้า ใช่ อืม อืม
ดับไปแล้วก็กลับมาเกิดอีกเป็นธรรมดา
ใช่
อย่าไปคิดว่าเราทุกข์ที่สุดวันนี้ต้องฆ่าตัวตายทุกข์ที่สุดวันนี้แก้ไขไม่ได้
อืม อืม
ทุกข์ที่สุดวันนี้โชคร้ายที่สุดไม่ใช่นะครับ
ใช่
ต้องคิดว่า หาหลัก ธรรมมาดับทุกข์อาจจะใช้อริยสัจสี่ก็ได้ใช่ไหมครับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคในการแก้ไขปัญหาดับทุกข์นั้นแล้วก็พยายามป้องกันอย่าให้เราไปทำผิดซ้ำให้ทุกข์มันเกิดมาอีก
ครับครับ
เดี๋ยวความทุกข์ที่ว่าทุกข์ในวันนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ถ้าเราเข้าใจเรื่องของ
อืม
ธรรมะ
ครับ
ว่าเป็นธรรมดาชีวิตของเรามีสุขมีทุกข์
เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดา
เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้ธรรมชาติ
อืม
แล้วก็พยายามทำความเข้าใจธรรมชาติ
ครับ
เมื่อพยายามทำความเข้าใจธรรมชาติเราก็จะปฏิบัติถูกกับธรรมชาติคำว่าปฏิบัติถูกธรรมชาติอย่างหนาว
อืม
เราจะปฏิบัติกับความหนาวได้อย่างไรก็ต้องหาเสื้อผ้ามาสิเมื่อหาเสื้อผ้ามาแล้วป้องกัน
ไม่ใช่ไปทะเลาะกับหิมะนะครับ
ใช่ไม่ไปชกมันไปต่อยมันไป
อากาศ เตะหิมะตกทำไมทำกูหนาว
<laughs> โอ้
ไม่ได้นะครับ
อย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติผิดธรรมชาติ
ผิดธรรมชาติสุนัขเห่าก็ไปฆ่ามัน
ถ้า นั่นอันนั้นก็ถือว่าเข้าใจธรรมชาติผิด
ครับ
เมื่อมันตายแล้วใช่มันจะจบ
ครับ
เขามีเจ้าของเป็นสุนัขนั่น
มีครับ
เมื่อมีมันก็เดือดร้อนสิเขาก็ต้องเอาเรื่องกับเรา
ครับ
เพราะฉะนั้น
เพิ่มทุกข์ขึ้นมาอีก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจธรรมชาติจะเป็นธรรมชาติของนกจะเป็นธรรมชาติของสัตว์จะเป็นธรรมชาติของคนทุกอย่างล้วนแต่เป็นธรรมชาติเมื่อเป็นธรรมชาติคือเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็จางหายไปเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ โอ้ครับสุดยอดเลยครับวันนี้ต้อง ได้ข้อคิดนะครับมากมายเลยว่าโอ้โหธรรมะทำให้เราเข้าใจธรรมชาติทำให้เราเข้าใจทุกอย่างสุขทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่เป็นเรื่องธรรมดาของทุกคนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่พ่อค้ายาจกวณิพกพเนจร
ครับ
นักการเมืองนักปกครองจนไปถึงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินทุกคนก็ต้องเจอกับสิ่งนี้ด้วยกันทั้งนั้น
ครับทุกคน ใช่
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครถ้าคุณไม่มีหลักธรรมคุณก็จะทุกข์นะแต่ถ้าเผื่อคุณมีหลักธรรมไม่ว่าคุณจะเป็น ใครอยู่ในวรรณะไหนฐานะยังไง
ครับ
เพศไหนคุณก็จะมีความสุขจากการเข้าใจ
ครับ
ธรรมะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงว่ามีสุขมีทุกข์เป็น
ครับ ธรรมดา
ธรรมดาโอ้ต้องกราบขอบพระคุณ
ครับผม
ในความเมตตาของท่านพระครูปลัดมงคลวัฒน์เป็นอย่างสูงครับกราบนมัสการด้วยความเคารพครับ
ครับ
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ
คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ทำเพื่อคนที่รัก ทำเพื่อตนเอง และเพื่อพระศาสนา ด้วยศรัทธาและเจตนารมณ์กับปณิธานอันยิ่งใหญ่ ในช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นี้ จะถูกจารึกไว้บนผืนแผ่นดินไทยตลอดไป
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
โครงการบรรพชาอุปสมบท 770 รูป เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ พุทธศักราช 2559 กับ wat praram9กาญจนาภิเษก
เคยเหงาเหงาโศกเศร้า ร้าว
โอกาสเดียวในชีวิต 100 ปีมีครั้งเดียว กับเหรียญสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อร่วมสร้างโรงเรียนปลูกรากแก้วศาสนทายาท อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ดำรงศีลธรรมตาม
ติดต่อได้ที่ 02 719 7551